ทเลย เทศบาลหนูโทรหาน้องเอดิ อบต.ปลวกแดงเห็นไลฟ์สดนี้ไหมครับพี่กดแชร์เข้าไปในหน่อยเทศบาลไฟฟ้ามาแล้วครับผมไฟฟ้ามาแล้วหนูระวังเส้นฝั่งนี้ฝั่งนี้มันเริ่มไหม้แล้ว ถอยออกมาถอยออกมา ถอยไปไกลลูกถอยไปไกล ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าปลวกแดงครับผมตอนนี้ถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ ไฟฟ้าปลวกแดงถึงที่เกิดเหตุแล้วครับผมขอรถน้ำขอรถน้ำหน่อยครับผม นะครับรถดับเพลิงของอบต.ก็ได้หรือเทศบาลก็ได้ครับ ขอหน่อยครับผมขอหน่อย ขณะนี้มีเหตุเพลิงไหม้สายไฟที่ซอยกอบัวปลวกแดง หนูระวังสายนี้ระวังสายนี้มันกำลังควันขึ้น สายนี้กำลังควันขึ้นออกมาเลยพี่ออกมาเลย นั่นน่ะกำลังจะไหม้เต๋าลูกนั้นแล้วฝั่งซ้ายเลยกำลังจะไหม้เต๋า นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ไฟฟ้าปลวกแดงด้วยนะครับขณะนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมเดินทางมาถึงแล้วกำลังจะทำการตัดไฟครับผม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ไฟฟ้าปลวกแดงด้วยนะครับผมตี 3กว่าๆนะครับขณะนี้เวลานี้ตี 3กว่าๆ เอาถอยให้ลุงหน่อยถอยลุงถอยไปเลยลุงถอยไปเลย ตอนนี้ดับไฟให้แล้วครับตัดไฟแล้วครับ พี่ฝั่งนี้ไหม้ด้วยนะ โหดับเพลิงยังไม่มาอีก รถน้ำรถดับเพลิงของเทศบาลมาหรือยังครับอบต.ออกมาหรือยังได้เห็นไลฟ์สดนี้อยู่ไหมครับผม แจ้งแล้วเมื่อกี้เรียกไปแล้ว เขาบอกให้โทรแล้วนี่ นะครับ ใครเห็นไลฟ์สดที่อยู่นะครับ แชร์เข้าไปในเทศบาลปลวกแดงด้วยนะครับดับเพลิงของปลวกแดงนะครับตอนนี้หลับอยู่หรือไงครับผมฝั่งนี้กำลังไหม้ครับพี่ตีฝั่งนี้ให้หน่อยตีได้ไหมนู่นฝั่งขวาพี่ นี่เนี่ยสายเนี้ยสายฝั่งขวาพี่กำลังไหม้เต๋าเลย หนูเอาโอ้หลอดไฟก็อยู่ข้างในนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ของไฟฟ้าปลวกแดงด้วยนะครับกำลังทำการตัดไฟอยู่ทางนี้ขอบคุณมากๆครับผมนะครับเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม โหสายเคเบิลเยอะนะครับทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะครับลัดวงจรมีการไฟไหม้ เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับคือความ ที่ มีสายเคเบิลเยอะแยะนะครับมัดรวมกันไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ เตือนไปนานแล้วนะครับบอกไปกี่ครั้งแล้วซอยนี้นะครับให้มาเก็บให้ดีให้มาทำให้ดีนะครับ เป็นชนวนก่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรตอนนี้ไฟกำลังไหม้สายไฟอยู่นะครับ พี่ระวังหัวนะตรงนี้กำลังลุกฝั่งขวามือพี่ นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ของไฟฟ้าปลวกแดงด้วยนะครับผมกำลังทำการตัดกระแสไฟให้อยู่ณเวลานี้นะครับผม โอ้โหดับเพลิงยังไม่มีใครมาเลย นะครับดับเพลิงยังไม่มีใครมาเลยโอ้โหหลับอะไรขนาดนี้ ปิดแล้วครับผมปิดไฟแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตัด กระแสไฟให้ครับผม ที่ไหนครับที่ปลวกแดงครับผมซอยกอบัวปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหลังโลตัสปลวกแดงครับหลังโลตัสปลวกแดง
เนี่ยไฟไหม้ เสาเนี่ย
นี่ครับฝั่งนี้กำลังลุกลามครับพี่ดึงให้ได้ไหมพี่ดึงเต๋าตัวนี้ได้ไหม พี่ดึงเต๋าตัวนี้ได้ไหม ครับผมครับผมขอบคุณครับ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้อยู่นะครับเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าปลวกแดงกำลังเร่งให้อยู่ขอบคุณมากๆครับผมนะครับกำลังเร่งตัดกระแสไฟแล้วก็จะขึ้นตัดเตาไฟที่ยังกำลังลุกไหม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โหดับเพลิงปลวกแดงดับเพลิงเทศบาลปลวกแดงหลับสนิทครับผม นะครับ มีใครโทรให้ยังพี่โทรให้ยังโทรเข้าเทศบาลหรือยัง ตายแล้ว ไลฟ์ขนาดนี้ไฟขนาดนี้ไม่ดูอะไรกันเลย นะครับไม่ออกมาเลยนะครับผมออกมานิดนึงนะพี่ออกมานิดนึงเทศบาลบ้านปลวกแดงนะครับรถน้ำนะครับผมรถน้ำ ที่ซอยกอบัวตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ซอยกอบัวนะครับ หลังโลตัสปลวกแดงนะครับที่จะมุ่งหน้า CK พลาซ่าปลวกแดงนะครับขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าปลวกแดงกำลังเข้าทำการตัดกระแสไฟให้อยู่นะครับผม ขอลดน้ำหน่อยครับอบต.ก็ได้หรือเทศบาลปลวกแดงก็ได้นะครับผมลดน้ำมาดับไฟให้หน่อยนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ครับผมกำลังนะครับขึ้น ดับไฟอยู่ณขณะนี้นะครับ พี่มาตรงนี้ก่อนก็ได้นี่อย่าให้มันลามขึ้นหม้อไฟใหญ่พี่เนี่ย โอ้ตายแล้ว พี่มานี่ก่อนอย่าให้มันลามเข้าหม้อไฟใหญ่พี่อะ ใช่ครับไฟจะลามใหญ่แล้วครับผมนะครับรถน้ำยังไม่